เงินดิจิทัลล่าสุดอาจเลื่อนแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะแบบนี้ ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับเงินดิจิทัลที่ผมได้ทำคลิปอธิบายให้ทุกท่านว่าต้องมีอะไรและไม่มีอะไรถึงจะได้เงินดิจิทัลนะครับ ล่าสุดเงื่อนไขยังคงเป็นเหมือนเดิมในตอนนี้นะครับ แต่มีการกระแสทิศทางข่าวมาบอกว่าจะมีการอาจเลื่อนแจกนะครับ จากปกติแล้วที่ผมบอกว่าจะมีการแจกเงินนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ นะกุมภาพันธ์หกเจ็ด ซึ่ง คือแผนตอนณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการเลื่อน เพราะอะไรครับ เพราะว่าการจัดเตรียมนะครับในการทำโครงการไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเงื่อนไขการกำหนดความปลอดภัยนะครับ ว่าเป็นตัวบุคคลนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือการปลอดภัยของระบบของแอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องที่สองคือเงื่อนไขการใช้เช่น กำหนดระยะว่ากี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการยกเลิกออกไปหรืออาจจะมีอยู่แต่ว่าปรับให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริงนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ คือจากที่ผมได้ทำคลิปแต่ละคลิปมานะครับ เกี่ยวกับเงินสวัสดิการที่รัฐได้เนี่ย บางโครงการเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับ คือให้เงินจริงแต่ว่าหลายๆคนนะครับ ประชาชนเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ตรงตาม อย่างเช่นบัตรสวัสดิการเนี่ย คือเงินค่าเดินทางหลายๆคนบอกว่าเขาเหลือกันเยอะมาก เขาไม่ได้ใช้นะครับทีนี้เนี่ยเงินดิจิทัลตรงนี้เขาก็อาจจะมีการปรับให้มันเหมาะสมนะครับ ให้ทุกคนได้ใช้เต็มที่กันทุกเดือนนะ ก็ต้องดูนะครับ อย่างเช่นสมมุติได้ หนึ่งหมื่น บาทมาเนี่ยอาจจะให้เป็นยอดเดียว หนึ่งหมื่น บาท หรือว่ากระจายยอดแต่ละครั้งแต่ละเดือนไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะต้องดูเงื่อนไขอีกทีว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน แต่อาจมีการเลื่อนแจกเงิน เพราะแบบนี้เลย เพราะว่าจะมีการเตรียมให้ทุกอย่างพร้อมแล้วเหมาะสม และตรงจุดนะครับกับทุกคน เช่น อาจจะมีการกำหนดนะครับใช้ในที่ไหนได้บ้างนะครับ เพื่อให้เงินกระจายไปในพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการออกแบบนะครับแอปพลิเคชัน แล้วก็ระบบที่รองรับในการควบคุมตรงนี้ให้มันถูกต้อง เพราะว่าการควบคุมตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ว่า สมมุติว่าเขาระบุเลยนะครับ อย่างคนนี้สมัครเข้ามานะครับ คนนี้ได้เงินดิจิทัลอยู่ในจังหวัด สมมุติว่าอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเขตนี้นะครับ อยู่ในเขตนี้ปุ๊บจะใช้ได้ที่ไหนบ้างอ่ะเขาก็ต้องกำหนดเข้ามานะครับ ผมเชื่อว่าจะต้องมีการกำหนดขึ้นมาที่อยู่ในแอปพลิเคชันเลยนะครับ ในซูเปอร์แอปเลย ซึ่งการกำหนดแบบนี้จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจว่ารู้ขอบเขตการใช้เงินของเงินของเขานะครับ ว่า หนึ่งหมื่น บาทเข้ามาแล้วจะใช้กับที่ไหนได้บ้าง ใช้อย่างไร ได้วันไหนบ้าง ได้ยังไงบ้าง ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลแบบนี้นะครับ อันนี้เอามาฝากกับทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ความคืบหน้ากันก่อนนะ ผมก็เข้าใจนะครับ ก็ผมก็อยากจะให้เขาทำให้เร็วขึ้นด้วยซ้ำนะ ไม่อยากจะให้ไปเลื่อนไปอีก อยากจะให้ล่นให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อนๆพี่น้องฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรครับ มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ